ร่วมสนับสนุนคนเก่งและนำเสนอเรื่องราวดีๆโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
มาใช้บริการทำบัตรนักศึกษาใหม่ ก็รู้สึกว่ารวดเร็วทันใจครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส บรรยากาศก็เข้ามาน่านั่งมากครับ ดูแบบทันสมัยครับ
ก็รู้สึกว่าที่นี่บริการดีนะคะแล้วก็สะดวกสบายให้ความสะดวกสบายแก่นักศึกษาอะค่ะเพราะว่าเหมือนกับเรามาทำเอกสารเนี่ยก็คือทำที่นี่ที่เดียวเลยไม่ต้องไปขอเอกสารแล้วก็รับรองเอกสารหลายๆที่อะค่ะก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วดีค่ะ
ที่ขอเอาไว้คือจะเป็นพวกทรานสคริปต์แล้วก็ใบรับรองการสำเร็จการศึกษาครับผมทำเรื่องแล้วก็มากดบัตรคิวแล้วก็ไปรับเอกสารได้เลยครับผมสะดวกดีนะครับแล้วก็อุปกรณ์ครบครันครับมีคอมพิวเตอร์ให้คอยใช้ตรงนี้ได้เลยสำหรับคนที่ไม่ได้ทำเรื่องมาจากที่บ้านก็คือมาที่นี่แต่ตัวก็พอส่วนทุกบริการทุกอย่างที่นี่มีครบหมดเลยครับ
คือในเรื่องของบริการที่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็น one stop service เลย ทีนี้สิ่งที่คิดว่าอยากให้เพิ่มก็คือในเรื่องของการประชาสัมพันธ์กับทางนักศึกษาให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าอ่านักศึกษาหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าที่นี่สามารถทำอะไรได้บ้าง อาจจะคิดว่าแค่อ๋อลงทะเบียนอย่างเดียวกับทำบัตรนักศึกษาอะไรแบบนี้ค่ะ จริง ๆ แล้วทำอะไรได้มากกว่านั้นเยอะมากค่ะ
นี่คือเสียงสะท้อนจากผู้ใช้บริการ The Hub ศูนย์บริการนักศึกษาตามแนวคิดแบบ One Stop Service ที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนำมาให้บริการกับนักศึกษา ทั้งบริการด้านทะเบียน การให้คำปรึกษาด้านการเรียน บริการเอกสารสำคัญทางการศึกษา และบริการต่างๆอีกมากมาย ที่มุ่งเน้นการให้บริการแบบมืออาชีพ ภายใต้แนวคิดหลักที่ว่า Service Excellence Initiative
รูปแบบบริการนะครับครอบคลุมหลากหลายงานด้วยกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องของงานทะเบียนนักศึกษาก็ตั้งแต่เรื่องของการเพิ่มการถอนรายวิชาการออกจดหมายในการรับรองความเป็นนักศึกษาการออกจดหมายรับรองเกรดเพื่อใช้ในการสมัครงานหรือว่าเพื่อใช้ในการฝึกงานหรือแม้แต่ใบสำเร็จการศึกษาเป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วการบริการก็ยังครอบคลุมถึงส่วนงานอื่นๆเช่นเรื่องของงานทุนการศึกษานะครับนักศึกษาที่มีความประสงค์จะยื่นเอกสารประกอบเกี่ยวข้องกับทุนกยศ กรอหรือว่าทุนเงินกู้ยืม ช่องทางต่างๆนะครับหรือว่าแม้แต่การขอรับการสนับสนุนเรื่องทุนนะครับก็สามารถใช้บริการเรื่องนี้ได้นะครับนอกจากนั้นแล้วในเรื่องของกิจการนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขอ Activity Transcript นะครับเรื่องของการ ส่งเอกสารประกอบเพื่อใช้ในการอนุมัติ กิจกรรมนักศึกษาที่นักศึกษาอยากจะทำเนี่ยครับก็สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันดังนั้นก็จะเห็นได้ว่านะครับกิจกรรมนี้ครอบคลุมหลากหลายสำนักงานหลากหลายส่วนงานมากและก็จะช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพและก็ลดเวลาของนักศึกษาในการติดต่อประสานงานกับมหาวิทยาลัยได้มากทีเดียวครับ และในเร็วๆวันนี้เราก็จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะมีการเข้าถึงตัวนักศึกษาได้ใกล้ชิดขึ้นผ่านแอปพลิเคชันที่สำนักงานทะเบียนนักศึกษากำลังพัฒนาและก็จะเปิดตัวในเร็ววันนี้นะครับนักศึกษาสามารถโหลดได้เริ่มต้นก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ Android ก่อนและ iOS ก็จะตามมาเร็วๆนี้นะครับ ด้วยหลักการก็คือว่าเราต้องการพัฒนาความเป็น Service Excellence ให้กับนักศึกษาเพื่อสร้างความพึงพอใจนักศึกษาจะได้ไม่ต้องมีความกังวลนะครับนอกจากการตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองพัฒนาการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและก็นอกห้องเรียนครับ
รูปแบบการใช้ชีวิตของผู้คนในยุคปัจจุบันที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วและทันสมัย การให้บริการที่ตอบโจทย์นักศึกษานอกจากจะช่วยสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นแล้ว ยังสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับวิธีคิดในการทำงานของผู้ให้บริการที่คำนึงถึงผู้ใช้บริการเป็นสำคัญ และนั่นคือสิ่งที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีต้องการสร้างให้เกิดขึ้นในหัวใจของคนทำงานทุกคน ช่วงหน้ากลับมาพบกับนักเรียนทุนพระราชทานจากมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารกับเรื่องราวการสู้ชีวิตและแนวคิดที่ต้องเก่งและดีของเขากันครับ
ร่วมสนุกกับกิจกรรม เจอคนเก่งบอกที เจอคนดีบอกด้วย เชิญชวนน้องๆและคุณผู้ชมรายการ แนะนำคนเก่งและคนดี หรือเรื่องราวดีๆที่พบเจอ เพื่อส่งต่อความดีที่คุณประทับใจ เนื้อหาที่ได้รับการนำเสนอ จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งเรื่องราวดีๆของคุณได้ที่ Facebook Page ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ
การศึกษาเปรียบเสมือนใบเบิกทางให้กับชีวิต สร้างโอกาส สร้างอาชีพ เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมากมาย และเขาเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับโอกาส บาส อนุรุทธ ด้วงทอง นักเรียนทุนพระราชทานจากมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เรื่องราวของเขาจะน่าสนใจอย่างไร ติดตามและรับชมไปพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุรุทธ ด้วงทอง สำหรับผมเองนะครับในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีการจัดบริหารเวลานะครับออกเป็นส่วนๆอยู่ด้วยกันสามส่วนนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของการเรียนนะครับเป็นหลักนะครับสองในเรื่องของการทำกิจกรรมและสามในเรื่องของการทบทวนนะครับในเรื่องของการเรียนในแต่ละวันแล้วก็การพักผ่อนนะครับจะอยู่ในส่วนที่สามนอกจากนี้เนี่ยบางกิจกรรมเนี่ยอาจจะเป็นส่วนในเรื่องของการตอบแทนสังคมหรือว่าการทำให้ผู้อื่นเนี่ยมีความสุข ผมเป็นคนตลกแล้วก็สนุกครับผมเป็นคนที่ชอบยิ้มอะครับเป็นคนที่สนุกอยู่ตลอดเวลา สาระก็มีบ้างครับส่วนมากก็เป็นคนติวให้เพื่อนด้วยในช่วงการสอบ midterm หรือ final อยากเป็นนักพูดอยากเป็นพิธีกรอยากเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เกี่ยวกับการแสดงออกซึ่งการพูดหรือการเสริมสร้างบุคลิกภาพนะครับต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ชมรมยุวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนเป็นจุดเริ่มต้นที่สอนให้บาสมีทักษะการพูดที่ดี โดยการรับบทบาทเป็นพิธีกรภายในงาน หรือกิจกรรมต่างๆ วิธีการฝึกฝนให้มีทักษะการพูดที่ดีของบาสจะน่าสนใจอย่างไร ลองไปฟังคำแนะนำจากบาสกันเลยครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมจะไม่ค่อยกล้าพูดจนวันหนึ่งผมได้ฝึกนะครับทักษะการเป็นพิธีกรนะครับโดยที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมนะครับชมรมยุวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนนะครับตั้งแต่นั้นมาก็ได้รับการฝึกแล้วก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงได้รับโอกาสจากคณะวิทยาศาสตร์ให้ทำงานในเรื่องของการเป็นพิธีกรในงานต่างๆหรือว่าในค่ายต่างๆที่คณะได้รับมอบหมายทั้งจากหน่วยงานภายในและจากหน่วยงานภายนอก การที่เป็นพิธีกรที่ดีก็คือการที่สามารถที่จะควบคุมคนที่อยู่ในงานได้รวมไปถึงการมี eye contact กับนะครับผู้ร่วมกิจกรรมเหล่านั้นด้วยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเป็นทั้งพิธีกรพิธีการนะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องสร้างเสียงหัวเราะหรือว่ารอยยิ้มให้กับผู้ที่ร่วมงานได้ด้วยเช่นกัน วิธีการฝึกนะครับเราก็อาศัยเรียนรู้จากข้อผิดพลาดในแต่ละงานที่ผ่านมาหน้าที่เป็นพิธีกรเราก็พูดพูดพูดตามสคริปต์แต่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราพูดบางคำหรือว่าบางประโยคมันอาจจะไม่ถูกนะครับกาลเทศะหรือว่าวางตัวผิดในในสถานะของงานนั้นๆจดข้อผิดพลาดนะครับแล้วเราก็มาสะท้อนการเรียนรู้กันหลังจากเสร็จงานนะครับมาสะท้อนการเรียนรู้กันทุกวันเพื่อปรับในวันต่อๆไปนะครับตรงนี้ก็คือเป็นการพัฒนาการพูดอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เข้าค่าย พัฒนาทักษะต่างๆเกี่ยวกับด้านการพูดด้วยเหมือนกันครับการตั้งเป้าหมายการวางแผนอนาคตก็อย่างที่บอกนะครับว่าอยากเป็นทหารแต่ทุกวันนี้มาถึงจุดๆนี้แล้วเรารู้สึกว่าทหารหรือว่าอาชีพไหนๆก็แล้วแต่มันไม่ได้สำคัญถ้าใจเราไม่รักเพราะฉะนั้นการวางแผนในอนาคตก็คือการอยากเป็นครูซึ่งก็ยังตรงคอนเซปต์เดิมที่ตัวเองได้ตั้งไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับว่าถึงแม้เราจะได้ไม่ได้เป็นทหารแต่เราก็อยากไปต่อเป็นครูที่เป็นทหารได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการวางแผนอนาคตข้างหน้าก็คือการเป็นครู
บาสไม่เพียงมุ่งมั่นทุ่มเทให้กับการเรียนและกิจกรรมเท่านั้น ยังรวมถึงความกตัญญูของเขาที่มีต่อครอบครัวอีกด้วย ทำให้เขาได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิการศึกษาพระราชทาน ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จนจบระดับปริญญาตรี นอกจากนี้บาสยังพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ สร้างโอกาสให้กับตัวเอง จนได้รับทุนโครงการศึกษาแลกเปลี่ยนที่ประเทศมาเลเซีย และทุนฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่น
มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับที่ได้มาตั้งแต่ม.ปลายจนถึงจนจบในระดับปริญญาตรีนี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตนอกจากนี้ครับยังเข้าเป็นนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานเหมือนกันของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับตรงนี้แล้วก็ทุนที่ได้ไปแลกเปลี่ยนนะครับโครงการศึกษาแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะครับที่ประเทศมาเลเซียนะครับหนึ่งเทอมการศึกษาและทุนที่กำลังจะได้ไปคือทุนฝึกงานนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งตรงนี้ก็เป็นโอกาสดีๆที่ตัวเองรู้สึกว่าภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้วครับ สิ่งที่ได้มาก็คือมีการพัฒนานะครับทางด้านภาษาภาษาอังกฤษสำคัญนะครับเป็นภาษาต้นๆที่ทั่วโลกใช้เป็นภาษาสากล แล้วก็เรื่องของการมีสังคมมีเพื่อนมากขึ้นนะครับทั้งจากประเทศจีนญี่ปุ่นนะครับเกาหลีทำให้เราเนี่ยได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นอกจากนี้เรายังได้เอาวัฒนธรรมไทยซึ่งเราก็ได้ไปเผยแพร่ในในแคมปัสที่เราไปอยู่อยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้และเราได้รับกลับมา สิ่งที่พัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องคือการอยากเรียนรู้ในเมื่อเรารู้สึกว่าเราไม่มีเรารู้สึกว่าเราขาดเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาส่วนที่มาเติมเต็มนั่นคือสิ่งที่กระตุ้นให้เราอยากเรียนรู้นะครับกระตุ้นที่เราอยากทำมันรวมไปถึงคำดูถูกจากคนอื่นๆนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเอาชนะในคำพูดเหล่านี้ว่าเราสามารถจะประสบความสำเร็จจากในสิ่งที่เราเลือกได้ซึ่งบาสโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าแม่ไม่ได้บังคับว่าลูกจะต้องเรียนอะไร แม่เพียงแต่บอกว่าลูกอยากเรียนอะไรก็ก็เรียนนะนั่นคือกำลังใจสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เราทำสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เราเรียนรู้เพื่อที่จะไปเติมเต็มในส่วนที่เราขาด
การที่บาสได้รับโอกาสจากมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน ทำให้เขาตระหนักว่าเมื่อเรามีโอกาสที่ดีแล้ว เราควรส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นบ้าง เริ่มจากสิ่งที่เราสามารถทำได้ เช่น การนำความรู้หรือความสามารถที่เรามีไปถ่ายทอดให้กับน้องๆ และคนทั่วไป หรือแม้แต่การลงแรง อย่างการทำกิจกรรมจิตอาสา และนั่นก็เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งให้เขาทำสิ่งดีๆมากมาย
ทุกคณะในมหาวิทยาลัยนะครับ มุ่งพัฒนาบัณฑิตที่เก่งและดีมีคุณธรรมนะครับ สร้างความรู้สู่สังคม คนดีในนิยามของบาสอาจจะไม่มีอะไรที่ตายตัว แต่ว่าคือการที่ทำตนเองให้ไม่เป็นที่เดือดร้อนต่อผู้อื่น คนอื่นอาจจะไม่เห็น แต่เราคิดว่าเราไม่เป็นภาระต่อสังคม เราทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุด และสิ่งที่สำคัญก็คือการตอบแทนแผ่นดิน คืนโอกาสสู่สังคม เมื่อเราได้รับโอกาสมาแล้วนะครับ คนดีก็ย่อมเป็นผู้ให้หลังจากการเป็นผู้ได้รับแล้วเหมือนกันสักวันหนึ่งเมื่อเรามีโอกาสที่ดีแล้ว เราพร้อมแล้วที่จะตอบแทนสังคม เราพร้อมแล้วที่จะกลับไปให้เขาบ้าง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เงิน เราก็สามารถจะนำความรู้ หรือว่านำความสามารถที่เรามีเนี่ยไปถ่ายทอดนะครับให้กับเด็กๆ หรือว่าน้องๆ หรือว่าคนทั่วไปได้นะครับเราคิดว่าความสามารถที่อยู่ในตัวของแต่ละคนเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกัน ก็เหมือนเม็ดทรายที่อยู่บน ผืนทะเลนะครับ ถ้ามีเม็ดเดียวก็ไม่สามารถที่จะกั้นน้ำได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาความสามารถที่เรามีนะครับมาประยุกต์ใช้ร่วมกัน ก็สามารถที่จะสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อสังคม อาจจะเป็นประโยชน์ต่อบุคคลภายนอกนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือองค์ความรู้ที่ตัวเองมีนั่นแหละนะครับ จะเป็นเครื่องมือและกลไกในการพัฒนาตัวเอง และเป็นเครื่องมือและกลไกในการตอบแทนสังคมได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็คืออยากให้หยิบเอาความเป็นตัวของตัวเองออกมามากที่สุดนะครับ เพราะสังคมไทยต้องการความเป็นตัวคุณ ต้องการความเป็นตัวเองเพื่อที่ช่วยในการพัฒนาประเทศต่อไป
เอดิสันกล่าวว่าอัจฉริยะเกิดจากพรสวรรค์เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากความพยายาม บาส อนุรุทธ ด้วงทอง ใช้ความมุ่งมั่น ทุ่มเท ตั้งใจทำสิ่งต่างๆ จนกลายเป็นผู้ชายที่มีหัวใจที่แข็งแกร่ง ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและโชคชะตา แล้วเขาก็พิสูจน์ให้พวกเราได้รับรู้ว่า แม้ว่าเราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นคนเก่งและคนดีได้
อย่ายอมแพ้ ถ้าตั้งใจทำอะไรไม่มีคำว่าล้มเหลว มีแต่คำว่าล้มเลิก เพราะฉะนั้นก็คือเราอย่ายอมแพ้ แต่สิ่งหนึ่งก็คือความเพียรพยายามในสิ่งที่เราอยากจะทำมัน